เสียงอะไรเหมือนไอ้หมาเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยฮัลโหลกลายเป็นใครเดี๋ยวหมาเอาบึกบึกเอาหมากูไปแดกแล้วเรียบร้อย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม Broccoligamer วันนี้เราอยู่ในเกม JON'S Dog หรือน้องหมาของคุณจอนเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะที่เขานั้นมาเยี่ยมอพาร์ตเมนต์ของคุณจอนนะฮะโดยคุณจอนนั้นเขาได้เลี้ยงน้องหมาไว้ตัวหนึ่งฮะเป็นน้องหมาที่เขาเพิ่งเก็บมาเลี้ยงใหม่ๆเลยนะฮะเรานั้นต้องอาศัยอยู่ในบ้านของคุณจอนในขณะที่จอนออกไปข้างนอกเราก็ต้องดูแลหมาให้เขาแล้วก็อพาร์ตเมนต์เขาด้วยแต่อยู่ๆนั้นเจ้าน้องหมาที่เรารู้จักมันก็ได้เปลี่ยนไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไปไปเล่นน้องหมาของคุณจอนดีกว่านะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหมาชื่ออะไรแต่เราต้องไปเล่นกับน้องหมาเอ้ยโยอันนี้คือตัวเรานะฮะโอเค แล้วหันมาอ่านี่น่าจะเป็นจอนนะฮะเจ้าของบ้านหลังนี้เฮ้ยเพื่อนมีอะไรให้ฉันดื่มบุวะ โอ้ไม่เลยเพื่อน แต่ว่าฉันน่ะสามารถออกไปหาอะไรบางอย่างแล้วก็ซื้อมาให้นายได้นะแต่นายต้องดูแลมาลิมาลิน่าจะเป็นชื่อหมาของเขานะฮะ ใครอ่ะเพื่อนมาลิคือใครวะนายไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ อ๋อมาลิก็คือ มันเป็นหมาใหม่ของฉันนะเพื่อน เออแล้วแล้วแล้วแกพามันเข้าบ้านได้ไงวะปกตินายไม่เลี้ยงหมาไม่ใช่เหรอเพื่อน เออพอดีเมื่อวานนะ เออมันอ่ะเดินตามเออเดินรอบๆบ้านฉันแล้วมันก็ไม่ยอมไปไหนเลยอะเพื่อนฉันก็เลยเลี้ยงมันแม่งเลย โอ้แปลกแฮะหมานายคงชอบตูดนายมากๆเลยสินะเพื่อน อ่าแต่ฉันก็ดีใจนะที่มันไม่เคยหนีฉันไม่เหมือนมีไม่เหมือนเมียคนที่แล้ว <laughs> อันนี้แต่งเรื่องครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า โอเค ฉันต้องให้นายคอยเอ่อดูแลหมาของฉันนะเพื่อน เอาละเดี๋ยวฉันออกไปซื้ออะไรให้นายดื่มก่อนละกัน เอาละดูแลหมาของฉันแล้วก็บ้านฉันด้วยนะเพื่อนอย่าทำบ้านฉันไฟไหม้ละฉันเพิ่งผ่อนยังผ่อนไม่เสร็จเลย อ๋อแล้วก็อย่าให้เจ้ามานี่นะ พังโซฟาแล้วก็ของต่างๆภายในบ้านนะเพราะฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะหลังจากที่เมียฉันทิ้งไป <laughs> โอเคเพื่อนได้เลยแหมเรื่องแค่นี้ easy easy เอาละ ดับเบิลยู เอส ดี ในการเดิน กด E เพื่อ interact กด Q เพื่อหยุดน้องหมาและกด Shift เพื่อ run ทำไมต้อง run นะ หมามันมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ โอเคมันมาแล้ว What เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้นะมันเป็นกัดโซฟาแล้วโซฟาหลุดเลย What โซฟาหลุดไม่ไม่ไม่น้องหมาไปไหนแล้ว มันไปไหน What มันวิ่งมา เอ้ยโซฟามันใหม่ไม่นะเพื่อนฉันฉันขอโทษเพื่อนมันมันกัดหลุดไปเลยอย่าอย่าอย่านะ มันไปไหนเนี่ย ฮัลโหลมันไปไหนแล้วมันมันวิ่งวนกวนตีนอย่าอย่ากัดอย่าหยุดหยุดบ้าเอ้ยชิบหายแล้วต้องใส่คืนใส่คืนไงวะมันใส่คืนไม่ได้มันกัด <laughs> มันไปกัดผ้าม่านต่อไอ้ไอ้หมาตัวนี้มันดื้อจังวะ หยุดนะอย่าโอ้มันเตือนต้องต้องมี stamina ด้วยเหรอ ไม่แล้วแล้วเราจะเอาไอ้อันนี้ไปทิ้งยังไงวะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้โซฟาที่มันหลุดออกมาเอาไปไปวางยังไงเดี๋ยว หยุดนะ หยุด หยุดจะกัดม่านเพื่อนจะเพิ่งซื้อมาไอ้มาลิหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้มาลิอ้าทำไมแกมันดื้ออย่างนี้เดี๋ยวโชฟาเพิ่งซื้อมา <laughs> มันหลุดมาแล้ว ไม่นะจอนเออ หมามึงมัน hyper จังว่าเฮ้ยมึงออกจากบ้านปุ๊บมันดีดดิ้น อ้าวหยุดเดี๋ยวนี้นะมาลิอ้าจอนมันจะกลับบ้านแล้วจอน หมานายดื้อเหลือเกินเลยเดี๋ยวกูจะจับมันทำแกงแม่งเลยดื้อขนาดนี้จับถอนขนเอ้ยแดกแม่งเอ้ยเอ้ยอย่า อย่า โอ้โหไอ้ โชฟามึงหลุดหมดแล้วเพื่อนได้ข่าวว่านายเพิ่งซื้อโชฟามันยังผ่อนไม่เสร็จ แต่หมาของนายเล่นนายแล้วอ่ะเอาไม่เอาหมาออกจากนอกบ้านเดี๋ยวนี้ ไปผูกคอไว้นอกบ้านเออเป็นการชดใช้ เออไม่นะมารีโชฟาเดี๋ยวโชโชฟาหายไปไหนแล้วมึงกลืนไปแล้วเหรอ มารีมึงกลืนโชฟาแล้วเหรอไม่นะ แกเป็นหมาสายพันธุ์อะไรเนี่ย ดื้อขนาดนี้วะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาเอ้ยจอนมันจะกลับบ้านวะเนี่ย เตือน โอ้เอาโชฟาฟาดแล้วได้เลยไหม โชฟาดแม่งเลยนะเนี่ยปุ่มอะไรฟาดว่ากดทิ้งไม่ได้ ดับเบิลยู เอส ดี ได้อย่างเดียว หยิบโชฟาขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้เลยตอนนี้ งงจัดหยิบมาทำไมวะเนี่ยบ้าเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้หมา ทำไมหมามัน hyper จังวะหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ อย่ากัดม่านเดี๋ยวม่านขาดเอ้ยจอนไม่ได้จะกลับบ้านเนี่ยจอน ไม่ ไปซื้อของนานจังวะเหี้ยบอกให้สั่งแก๊ป บอกให้สั่งไลน์สั่งแก๊ปสั่งเซเว่น ทำไมออกไปแบบนี้หมามึง hyper ขนาดนี้มึงเลี้ยงได้ไงวะเนี่ย เออเป็นแถวที่บ้านผมนะปล่อยวัดแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโซฟามึงหายไปแล้ว โซฟามันละลายหายไปแล้วนี่ผู้ชมปกติมันอยู่ตรงนี้มันมันหายไปแล้วอ่ะเอ้ย ไอ้ม่านขาดเอ้ย ม่านจะขาดแล้วอุ้ย ไม่ยอมปล่อยด้วย ปล่อยเฮ้ยม่านขาดอุ้ยโอ้โหเกือบขาดแล้วมั้งนะเมื่อกี้ แม่งเอ้ยเจ็บคอนะ <laughs> ไล่ไม่หยุด ออกไปเดี๋ยวนี้ มันจะฟาดแกนะแกไม่หยุดกัดอะ ไอ้เกยจอนมันจะกลับบ้านจอนมันหลายนาทีแล้วนะจอน gameplay มึงมีแค่นี้เหรอ อยากจะกัดโซฟาขอร้องขอร้องขอขอร้องขอร้องขอร้อง อยู่ในนี้ประตูก็เปิดไม่ได้นะฮะ ผมไม่นะ อย่าอย่ากัด หยุด ผูกคอหมาได้ไหมเนี่ยโซ่อยู่ในโซ่ โซ่เฮ้ยมันไม่กัดไม่หยุดเลยหยุด เตือนหลายรอบแล้วนะอยากเอา อยากโชฟาฟาดมากเลยแม่ง เอ้ไม่หยุดอย่างงี้ฟาดแม่งทีได้ไหมหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ เอ้ย จอนมันจะกลับไอ้จอน <laughs> กูไม่ไหวแล้วเพื่อน หมาเป็นอย่างนี้ แม่งเอ้ยถึงว่าทำไมมึงไม่มีเมียสักทีแค่หมามึงก็ ดื้อเลือกเลือกตัวดื้อขนาดนี้ถ้าเป็นเมียจะเลือกตัวแย่ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ไม่ เจ้าช่วยหยุด อุ๊ยมาแล้วโอ้ยในสุกมาสักทีจอนเอ้ยเปิดประตู โอเค โอเคเพื่อนเปิดแล้ว เอ๊ะทำไมเปิดไม่สุด โอเคเพื่อนอุ้ยหมามึงหนีไปแล้ว อ๋อไม่ แปลกชะมัด เอ้า JON'S DOG เอ้าจบเลยเหรอ เอาหมามึงออกไปแล้วแล้ว What จบเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตู้เกมมีแค่นี้เหรอเฮ้ยหรือว่าต้องปล่อยให้มันทำลายบ้าน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะมีฉากจบอื่นก็ได้นะนี่อาจจะเป็นฉากจบแรกโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะดูซิว่าถ้าเราปล่อยให้น้องหมาพังบ้านมันจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะฮะไปเลย let's go มาแล้วฮะรอบนี้เราจะปล่อยให้น้องหมานะฮะได้ทำลายบ้านนี้อย่างหนำใจฉันไม่สนใจหมาของนายหรอกเพื่อนฉันจะปล่อยมัน ไม่ <laughs> ใช่หน้าที่ของฉันโอเคไป let's go ไปเลยน้องหมาลุยทำลายบ้านเลยเพื่อนนั่นแหละโยทำลายทำลายบ้านมันนั่นแหละโชฟาใหม่เหรอโชฟาใหม่แล้วไงนี่ขนนกกระจาย ขนนกกระจายเลยนั่นแหละดีมากเจ้ามาลิจัดการมันเลยวู้ฮู้บ้านมันไม่ใช่บ้านเราวู้ฮู้สมน้ำหน้าจอน <laughs> เอาหมาที่ไหนไม่รู้มาเลี้ยงแม่งโคตรดื้อเลยเออน่ะพังพังลูกพังลูกอะไรลูกแจมลูกแจมแจมเออพังบ้านมันลูกพังบ้าน ไม่ใช่บ้านเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะฮะคิดซะว่ามันเป็นแค่ เป็นแค่ เหตุการณ์ปกติทั่วไปนี่พังแม่งเลยนี่ซื้อมาใหม่เหรออ่ะ <laughs> หมามันดื้อจัดนะโอ้ถ้าเป็นผมนะนะพูดตรงๆเลยมัดเออเขาเรียกว่าไงคล้องคอแล้วอะมันดื้อเกินหรือไม่ก็เข้ากรงหมาหง่อยอะไรอย่างงี้นะแม่งดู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 วิ่ง วิ่งสขาเปี้ยเลยโหดื้อจัดดู กัดใหญ่เลยกัดใหญ่เลยกัดใหญ่เลยโอ้โห <laughs> จอนกลับมาคงแบบไม่นะเพื่อนทำอะไรกับบ้านกู โอ้มันขยี้ขยี้ขยี้อืมอืมอืมพังเรียบร้อยไปไหนไปไหนต่อมันจะไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งมันไม่เคยวิ่งมาตรงนี้ what เดี๋ยวมันวิ่งไปไหน เอ๊ะวิ่งไปไหนของมัน มัน hyper จัง เอโหลโหลเพื่อนทำอะไรอะรอด้วยรอด้วย เฮ้ยมันโดดออกไปแล้ว what เฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันมีเสียงข้างบน เสียงอะไรเหมือนไอ้หมาเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยโหลกลายเป็นใครเดี๋ยวหมาเอาบึกบึกเอาหมากูไปแดกแล้วเรียบร้อย ไม่เจ้ามาลิ ชิบหายไฟดับอย่างนี้ ไม่นะ ต่อไปคือกูเหรอเนี่ยโอ้ไม่เจ้ามาลิ มันมันกินหมาหรือว่ามันลอกคราบมาจากหมาวะแต่ผมมันน่ามันน่าจะกินหมานะ ผมได้ยินเสียงแปลกๆมีเสียงเท้ามาจากข้างล่าง ผมควรไปดีไหมไปกดหนึ่งไม่ไปกดสองหรือช่างแม่งแต่ตายไปเหอะกดสาม <laughs> โอเคผมจะกดสามแล้วก็เดินลงไปนะฮะ โอ้ยเฮ้ย เออมันมันจับตัวผมมันมาจากข้างบนแล้วผมโดนลากโอ้ไม่ไม่นะเพื่อนจอนช่วยด้วยจอนรีบกลับมาบ้านเร็วอ้อ เอ้ยมันเปิดรูอะไรสักอย่างนึงเปิดประตูเหรอมันมันลากเข้าเข้าไปในห้องเฮ้ยหมายความว่ายังไงเอาไม่มันเข้าไปในรูมันมีรูอยู่ในบ้านเหรอ what the fuck โอ้ไม่ผมโดนทุบหัวมันมาจากข้างหลังนะฮะแล้วผมก็โดนลากเข้าไปใน ในอุโมงค์อะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่ จอนช่วยด้วยจอนใครก็ได้ช่วยที เออเออเลือดเต็มหน้าโอ้มันแทะไส้ผมไม่ เรียบร้อย JON'S DOG โอเค สรุปก็คือมันตัวเหี้ยอะไรไม่รู้บุกเข้ามาในบ้านแล้วมันก็กินหมาแล้วกินเราด้วยเฮือ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่อาจจะเป็นเวดิโก้เป็นปีศาจหรือว่าเป็นไอ้จอนที่แบบทำเป็นทำทรงเป็นมนุษย์แล้วก็มาฆ่าเราก็ได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมสงสารน้องหมาไม่ <laughs> เรียบร้อยนะฮะโอเคฮะก็จบไปแล้วสำหรับเกม JON'S DOG น้องหมาของคุณจอนนะฮะสรุปก็คือไม่รอดทั้งหมา ทั้งคนดูแลหมานะแต่จอนรอดไม่รู้รอดหรือเปล่ากลับมาอาจจะโดนเป็นโอเคฮะสำหรับ Broccoligamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับแม่งเอ้ยตายหาทั้งหมู่บ้าน